จุ่มแรกแหกหมานครับผม เห็ดละโงก โอ้ ดอกหนึ่งครับผม อีกดอกครับผม อีกดอกหนึ่ง เห็ดก่อแดงแกงหวานๆ ครับ หนองดำสวยๆ งามๆ เลยครับ เป็นจุ่มเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันกับบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้บ่าวครก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม หมายเฮามาบ้านหนองจองหอไฮนะครับเนาะ ในเขตตำบลไฮข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับผม ไปลุ้นนำบ่าวครมาครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานคือวานบ่ครับผม หลักๆ มื้อนี้บ่าวครก็สิมาตามหาเห็ดก่อก่อนนะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันมาครับ ถ้าแม่นรถเข้าคิวเบิ่งนี่บ่าวครเนี่ยคิว 5 ครับผม <laughs> ไปลุ้นนำกันครับว่าคิว 5 นี่สิโชคสิหมานปานใดครับผม ไปเลยครับ
จุ่มแรกแหกหมานครับผม เห็ดละโงก โอ้ย พู้น เห็ดละโงกขาว งามๆ ครับผม เห็ดก่อแดงแกงหวานครับ ดอกหนึ่งครับผม ก่อแดงอีกแล้วครับ ดอกกำลังงามๆ ครับ ปีครับผม เห็นแต่แดงๆ อีกดอกครับผม อีกดอกหนึ่ง เห็ดก่อครับผม
พีครับ โอ้ย พี่น้อง ดอกนี้มีคนเห็น โอ้ย ขาใหญ่ขนาดเลยครับ
เห็ดก่อแดงอีกแล้วครับ
โอ้ เสียงนกกะฮ้าวขนาดเลย ฮ้องเป็นวนๆ เลยครับพี่น้อง ได้บรรยากาศขนาดครับผม ตอนเช้า ดอกหนึ่งทางนี้ครับผม
เสียงนกร้องเพราะๆ เห็ดก่อแดงอีกครับผม ใส่พอดีคำครับ ดอกนี้พอดีแกงแล้ว เห็ดก่อแดงแกงหวานๆ ครับ ดอกจูมใหญ่ๆ อ้าว เจออีกแล้ว คิวที่ 5 ครับผมนี่ <laughs> ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับผม ก็ได้เล็มไปเรื่อยๆ ครับ ผึ้งดำ เห็ดผึ้งไข่ ขาวจุนพูนครับ หนองดำสวยๆ งามๆ เลยครับ ครับผม ทางกระตาบ่าวคอนอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ อีกดอกหนึ่งครับผม เป็นจุ่มเลยครับ ใส่ตะกร้านำกันครับผม ลุ้นกันไปอีกครับ สีเหลืองครับ กอเหลืองครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้อีกแล้วครับผม เห็ดกอแดงแกงหวานครับผม กำลังงามๆ ครับ ขาใหญ่ๆ ดอกหนึ่งครับผม บ่าวคอนก็มาอยู่ หวานบ่เห็นเพิ่น ไม่เห็น เห็นกันตอนบานครับ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกหนึ่งครับผม เห็ดผึ้งขาลาย สามบานครับผม ผึ้งขาลาย ดอกเดียวงามๆ ครับผม โอ้ย งามแฮง เห็ดแดงกอ พอดีครับผม จูงมันทางพี้ครับ ทางพี้ครับผม นี่ครับ บ่ได้ เอาทุกพี้ อีกดอกครับ พี่น้อง บ่าวคอนเก็บเห็ดเข้ามา มาพ้อง่าบักเข่งหักพี่น้อง โอ้ย บ่าวคอนสิได้เก็บเอาแล้วนี่ เอาไปต้มพี่น้อง ต้มกินในกัน แก่แล้วครับ ดกขนาดเลยครับ
หักลงงาเดียว ต้นใหญ่เพิ่นขึ้นไปเลย สงสัยสิดกแฮงนะครับ งาเพิ่นเลยหัก เก็บนำกันครับ เฮ้ย หักเอา หักเอาครับ ไปต้มกินเล่นครับพี่น้องนี่ บักเข่งเนาะ แต่พี่น้องเอิ้นหมากหยังเนาะ ภาษาไทยจะเอิ้นหมากอีหยังพี่น้อง ดกขนาดเลยครับผม โอ้ย ผู้ ดกอีหลี แต่ละเสียง โอ้ย แต่กี้แต่ก่อนนี่ แม่บ่าวคอนไปแลกปลาแดกเลยครับนี่ บักเข่ง หากินยากคือกันครับ ต้นเพิ่นสูง ไปแลกปลาแดกแลกข้าวครับ คือสมัยแต่กี้สมัยโบราณ บ่าวคอนเก็บแล้วก็จะให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ ครับผม บัดนี้บ่าวคอนก็สิพาพี่พาน้องไว้กลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ มื้อนี้ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับผม เข้าป่าแบบฟ้าวๆ ครับ มื้อนี้สิพาลูกไปเที่ยวนะครับเนาะ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับผม นี่ครับ บ่าวคอนก็ได้ครึ่งกะต่าอยู่ครับผม มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดกอ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งรวมๆ กันครับพี่น้อง ครับ โอ้ เห็ดละโงกยักษ์ แกงก็สิได้หม้อหนึ่งพอดีครับผม ประมาณโลกว่าๆ ครับ มื้อนี้ก็บ่าวคอนมาพ้ออีก พ้อบักเข่งครับพี่น้อง งาเพิ่นหักลง โอ้ย พู้น กำลังพอดีต้มพี่น้องรุ่นนี้ ต้มกินในเพิ่นนี่ โอ้ย แซ่บ คือแต่กี้แต่ก่อนแม่บ่าวคอนไปแลกปลาแดกครับนี่ ไปแลกปลาแดก ไปเนี่ย ไปแลกข้าวครับ คือแต่สมัยโบราณเนาะครับเนาะ หากินยากคือกันครับบักเข่ง เพราะว่าต้นมันสูงสูง งาเพิ่นหักลง บ่าวคอนเก็บมาหลายเติบอยู่ครับผม ประมาณ 2 โล ผลงานโดยรวมเฮาก็แบบฟ้าวๆ ครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม หมานพอได้อยู่ได้กินครับผม ส่วนเห็ดงดเห็ดหวายเนาะครับเนาะ ไม้บ้านทุ่งจองครับผม บ่าวคอนก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ กับผลงานเฮาก็ได้ผลไม้ละไม้ป่า เอ้ย หมากไม้ป่ากับเห็ดครับผม บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผม บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ ผมบ่าวคอนลูกอีสานเป็นแรงใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับผม มาฮอดเฮือนก็สิเอาออกให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ น้องดำ เห็ดกอ เอาน้องดำก่อน กอแดงแกงหวาน เห็ดกะ โอ้ หายากพี่น้องช่วง เห็ดกะห่าง เมื่อวานนี่กะสีคือๆ เห็ดกอ มามื้อนี้บ่มีอีกครับ แต่ว่าฮอยพี่น้องเพิ่นเข้าก็หลายครับผม บ่าวคอนนี่คิว 5 คิว 6 เข้าคุมเห็ดกอ เพิ่นก็ห่างแหน่ หายากแหน่ แต่บ่าวคอนนี่ของแซ่บมาแล้ว หมากเข่ง ภาษาไทยจะเพิ่นเอิ้นอิหยัง บ่าวคอนเอิ้นแต่หมากเข่ง มาซ่อนแต่ดอกนี่ครับผม ดอกใหญ่ๆ เห็ดเฮา แต่ว่าฮอยพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์หลายอยู่ครับผม ว่าพี่น้องเพิ่นเอาไปเบิดบ่ ตะไคร้ บ่าวคอนได้ดอกหนึ่งนี่ เรียบร้อยครับผม ผลงานของบ่าวคอนมื้อนี้ นี่แหละครับผม เอาออกให้พี่ให้น้องเบิ่งละ ก็สิเห็ดกอ เห็ดเผิ้ง เห็ดตะไคร้ เห็ดละโงกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งดำ ของแซ่บครับ หมากเข่งครับ ผลงานเฮาก็เต็มพระถาดพอดีครับผม